เพราะความรักที่ทำให้เกิดทุกข์เป็นความรักทางโลก เหมือนน้ำตาลเคลือบยาพิษ หวานก่อนเจ็บทีหลัง พอเราเริ่มรักใครมากๆเข้าแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มห่วงเขาใช่ไหม ห่วงเสร็จเราก็จะหวง หวงเสร็จแล้วก็หึง พอหึงเสร็จกลัวเขาเนี่ยจะไปมีคนอื่น สุดท้ายเราก็ toxic กับตัวเองไง เพราะฉะนั้นมีรักหนึ่งก็ทุกข์หนึ่ง มีรักร้อยก็ทุกข์เป็นร้อย เรียกง่ายๆว่ามากรักก็มากน้ำตา เหมือนอารมณ์เราคุยแชทเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะคบกันใหม่ๆ คุยกันหวานเจี๊ยบคุยง่ายทั้งวัน พอเริ่มคบกันจริงจังเท่านั้นแหละ โอ้โหเขาห่างหายไปสามสิบนาที เรานี่เป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนเลย คิดมากเลยทีนี้ ความรักเนี่ยมันหวานแป๊บเดียวแต่ damage เนี่ยทำลายแรงมากเลยนะ แม้แต่ความรักแบบครอบครัวก็เช่นเดียวกัน เป็นความรักที่ทำให้เกิดทุกข์เพราะอะไร เพราะทุกอย่างบนโลกใบนี้มันไม่ permanent หรอก ความรู้สึกความสัมพันธ์มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครอยากได้ความรักแบบสุขจริงๆเนี่ยต้องเป็นความรักที่ประกอบด้วยความเมตตา ปรารถนาให้คนอื่นพ้นทุกข์นั่นเอง
เมื่อไม่รู้จะถามใคร
Ask Monks.